อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ โอ้ย จินนามณีปิยังมันดังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอระหังปะโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสัทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสธิจินจิ เทโวเยสโก ปัจชัง ทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยัง จะ ทานังสพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสพเพ ทุกขาอูปสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรัง ปาริราหู ปัสสมนัง ธรรมะ เตเชนะโสตินานัสสันตุปัทวาสพเพ พยาวูปสเมนตุเต Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Kinnāmaṇi piyaṃ mandaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va urahaṃ pabotanca mahārājā tvaṃ maṃ posatu no dīpaṅkare devo supposeti kiñci devo ye sakko paccaṃ tasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sārīputto bhavantu me. Siddhilābhaṃ janāna ye maṇicindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahujanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ <coughs> saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินนามณีปิยังมันดังยสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหัง พระโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสตุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทีจินเจ เทโวเยกัก สักโกปัจชังทัสมิงกิเนวาทัตตาปิยังกันตังสริปุตโตภวันตุเม สิทธิราพังชนะนเย มณีจินดาปิยังจัทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสัพเพ ทุกขาวุปสเมนตุเต สกตวาธรรมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง ปาริราหุปัสมนัง ธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปทวาสพเพ พยาวุปสเมนตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปทวาสพเพ โรคาวุปสเมนตุเตสาธุ